สวัสดีครับทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ บริเวณหน้า ร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟบ้านไทยลื้อนะครับ ซึ่งก็ ด้านข้างนะครับ ก็จะมี ร้านทอผ้าแม่ลำดวนนะครับ ลำดวนทอผ้านะครับ ซึ่งก็เป็นศูนย์จำหน่ายผ้า พื้นเมืองนะครับ ซึ่ง ก็เป็นจุดเช็คอินที่สำคัญของอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศภายในนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะมัดรวมทั้งสองอย่างไว้ในคลิปเดียวกันนะครับว่า จุดเช็คอินตรงนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ร้านกาแฟร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าร้านใหญ่อลังการมากนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นทางเชื่อมต่อไป จุดที่เรียกว่าลำดวนทอผ้านะครับ ซึ่งก็เป็น ศูนย์จำหน่ายผ้าพื้นเมืองนะครับ
พี่วันเอาตรงกลางนี่หน่อยเขากำลังทำคลิปกันอยู่
หยิดอ้อย หยิดอ้อย
สำหรับสภาพโดยทั่วไปนะครับ ต้องบอกว่า สวยมากนะครับ สวยขั้นเทพ นั่งจิบกาแฟชมทุ่งนานะครับ แล้วก็ แต่ละจุดประดับด้วยตุง โคมแล้วก็ผ้าสี สวยๆนะครับ ดูแล้วแบบ ต้องบอกว่า เจริญหูเจริญตาแล้วก็ เจริญใจ ด้านในนะครับก็เป็นจุดที่จำหน่ายผ้านะครับ เดี๋ยว จะแวะ เข้าไปดูนิดหนึ่งนะครับว่า มีผ้า เยอะไหม มุมนี้นะครับก็เป็น ผ้าไทยลื้อนะครับ เขาบอกว่าปกติพันบาทก็ลดเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ด้านในนะครับต้องบอกว่า เสื้อผ้านะครับไทยลื้อนะครับ มโหฬารจริงๆนะครับเยอะมาก ก็ เขาบอกว่าทั้ง จำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะ ซื้อราคาส่งเพื่อเอาไปจำหน่ายต่อนะครับก็ แวะเวียนมาที่นี่ได้นะครับเยอะจริงๆโดยเฉพาะผ้าถุงนะครับ เป็นผ้าทอลายสวยๆทั้งนั้นนะครับ ใครที่ชอบ สไตล์นี้นะครับชอบแบบนี้นะครับ รับรองว่าที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน มุมนี้นะครับราคาก็ ด้านบนก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้านล่างก็ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับเขาบอกว่า เป็นผ้าไหมแท้ๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ